เนี่ยเดินมาติดๆกับเห็ดหูหนูเมื่อกี้เนี้ย เห็ดอันเนี้ย เรียกเห็ดอะไรอ่ะ เห็ดมีพิษหรือเห็ดกินได้ ทำไมมันสวยจัง โหย สวยเนาะ ดูชั้นมันดิ มันเหมือนเห็ดยาที่ ที่เอเคยแบบ ดูในแบบ ที่พวกพี่ๆเขาเก็บไปทำเห็ดยา เนี่ยเหมือนเลยอะ สวยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เอพาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย สีมันจะออกแบบ สีน้ำตาลอ่อนๆนะ เอคิดว่ามันน่าจะใช่ ก่อนหน้านี้เอเคยเก็บ เคยเก็บเอาเพื่อนมันไปอยู่ เดี๋ยวนะ เอขอตั้งกล้องแป๊บนึง เดี๋ยวก็คือแบบ เดี๋ยวเอเก็บไปก่อน อันรอบที่แล้วที่เอเก็บไปอะค่ะ เอก็ยังแบบ ไม่ได้ไอ้นี่ ไม่ได้เอาไป ถามในห้องเห็ดเลยว่ามันใช่หรือเปล่า นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาไปทำความสะอาด ที่บ้านกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ว่ามันใช่เห็ดหูหนูหรือเปล่า หรือว่ามันไม่ใช่ทักมาบอกเอหน่อยนะ แต่ว่าวันนี้เอ เอจะเก็บไปก่อน ดูค่ะ ยังสวยเลย วันนี้เอตั้งใจเดินมา ตั้งใจเดินมาเก็บเห็ดไอ้นี่ เห็ด เห็ดดำ สวยมาก โอ้โหดึงขึ้นมาทั้งหญ้าเลย อันนี้มันเริ่มแบบเละแล้วอะ อันไหนที่มันเละก็ไม่เอา ก็จะตัดออก มันจะนิ่มๆลื่นๆน่ะ เห็ดหูหนูนี่เราเอาไปตากแดดได้ไหม ถ้าแบบว่าเรายังไม่กินอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะเอาไปโพสต์ถามในห้องเห็ด ว่าใช่เห็ดหูหนูหรือเปล่า ขอโทษนะคะที่ตัดช้าพอดีว่า เย็นมือ วันนี้อากาศเย็นมาก เอไม่ได้เอาถุงมือมาด้วย โหอันนี้เสียดายจังอะ อันนี้ได้ไหม แบบมาทันแบบว่ามันกำลังสวยพอดีเลย เดี๋ยวเอลองมองแถวนี้ดูอีกว่ามันจะมีอีกไหม